I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.
สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับเก๋โตโต้ค่ะที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ค่ะ และวันนี้เก๋จะพาทุกท่าน มาชมกับรถหรูของเราในวันนี้เลยนะคะ สวยๆ ดูเท่ดู smart คันนี้เลยค่ะ กับ Toyota Camry นะคะ ตัวนี้เป็นตัว 2.5G รถปี 2017 นะคะสำหรับใครที่บอกว่าอยากได้เป็นเครื่องเบนซินล้วนบอกเลยคันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนค่ะ ราคาเปิดตัวราคาป้ายแดงของเขาจะอยู่ที่ 1,600,000 นะคะ วันนี้ใครสนใจรับรองว่าราคาสุดพิเศษอย่างแน่นอนนะคะ มาดูกันนะคะสำหรับชมด้านหน้าตัวกระจังด้านหน้าจะเป็นเส้นสายของตัวโครเมียมค่ะ ไฟหน้าเป็นตัวโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟ Daylight LED นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้ารวมไปถึงกับเซ็นเซอร์หน้า 2 จุดด้วยกัน ล้อค่ะ ล้อที่ได้จะเป็นล้อแม็กขนาด 17 นิ้ว แล้วก็ยางเนี่ยยังสามารถใช้งานขับขี่ได้สักประมาณ 10,000 ถึง 20,000 กิโล โดยที่ยังไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเปลี่ยนยางค่ะ นี่แค่ด้านหน้ายังดูหรูหราขนาดนี้นะ เดี๋ยวเกจะพาทุกคนเนี่ยไปชมกับความหรูหราด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้นะคะจะพาทุกคนเนี่ยมาชมกับความหรูหราด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ ด้านในก็จะเป็นโทนสีดำนะ ทุกคนค่ะ สภาพยังดูใหม่อยู่เลย มีการตกแต่งเป็นลายไม้สีน้ำตาลเข้มค่ะ และเบาะที่ได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลจ้าสวยมากดูเป็นเอกลักษณ์มากๆ ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วย โดยที่ฝั่งทางด้านคนขับนะคะจะเพิ่มตัวด้านหลังไฟฟ้าและสามารถที่จะเมมจดจำลักษณะตำแหน่งการนั่งกระจกมองข้างพวงมาลัยได้ถึง 2 ตำแหน่งด้วยกันค่ะ ด้านขวามือก็จะมีระบบความปลอดภัยมี parking sensor ค่ะ BSM แล้วก็มีในเรื่องของการทรงตัวนะคะโฉมนี้พวงมาลัยเป็นรูปแบบ3ก้านเรียบร้อยแล้ว เป็นตัว multifunction ปรับ volume ปรับโหมดได้กดรับสายวางสายได้ และมีกับตัว Cruise Control ค่ะ ซ้ายมือก็จะเป็นเครื่องเล่นมีเดียหน้าจอ touch screen นะคะ มีตัวแผนที่นะคะให้ด้วย ขยับลงมาตัวแอร์นะคะ ก็จะเป็นแบบ Dual Zone นะแยกซ้ายขวาค่ะ และด้านล่างก็จะมีตัวควบคุมม่านไฟฟ้าด้านหลังสามารถสั่งงานได้แบบนี้เลย มีช่องเสียบไฟค่ะที่วางแก้วตัว wireless charger นะคะ กับการชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สายค่ะ ตัวนี้จะได้แอร์แบ็กรอบคันสำหรับโซนด้านหลังพื้นที่กว้างนะคะนั่งสบายเลยค่ะ เพราะสมกับเป็นรถหรูเนาะรถผู้บริหารที่หลายคนเรียกกันนะคะ แล้วก็มีแอร์โซนด้านหลังให้พร้อมค่ะ นอกจากนี้สภาพเบาะสวยงามนะคะ มีตัวยึดเบาะคาร์ซีทให้ด้วย ตรงกลางสามารถดึงออกมาเป็นที่วางแขนเป็นที่วางแก้วได้ และนอกจากจะมีม่านไฟฟ้าด้านหลังค่ะ ด้านข้างซ้ายขวาเขาก็มีม่านบังแดดเป็นแบบ manual ให้อีกด้วยค่ะสำหรับในเรื่องของระบบนะคะเสียงระบบเสียงลำโพงต่างๆเนี่ยก็ไม่น้อยหน้านะ ตัวนี้ได้ลำโพง JBL ทั้งหมด 10 ตำแหน่งด้วยกันค่ะเรียกได้ว่าได้ออปชั่นจัดเต็มกันเลยนะคะ และนี่ก็คือความหรูหราและออปชั่นภายในตัวรถค่ะ เดี๋ยวเกดจะพาทุกคนนะคะไปดูกับพื้นที่โซนท้ายรถกันต่อเลยค่ะ และสำหรับด้านท้ายนะคะ เดิมๆเลยกระจกก็จะเป็นระบบไร้ฝ้านะ มีไฟเบรกดวงที่3นะคะ ด้านหลังก็จะได้กล้องมองหลังนะคะ แบบนี้แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลัง 4 จุดด้วยกันค่ะสำหรับพื้นที่กว้างขวางนะคะ ด้านหลังเนี่ยสามารถเก็บของเก็บกระเป๋าเดินทางต่างๆ ได้แบบสบายๆเลยค่ะ ด้านล่างยางอะไหล่นะคะ อุปกรณ์แม่แรงต่างๆ ก็ยังคงอยู่ครบถ้วนนะคะ โอ้โห สภาพสวยบอกเลยสวยมากทั้งด้านหน้าภายใน และด้านท้ายรถสภาพพร้อมใช้งานเลยค่ะ และแอบกระซิบนิดนึงว่าคันนี้ราคาตาแตกอย่างแน่นอนนะ ดังนั้นใครสนใจเดี๋ยวเราไปฟังราคากันต่อเลยค่ะ และสำหรับใครที่สนใจ บอกไปแล้วนะคะว่าราคาป้ายแดง 1,600,000 บาทกับรถปี 2017 2.5G คันนี้คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาเพียงแค่ 649,000 บาทค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ ราคาหายไปล้านหนึ่งเลยทุกคนคะได้เป็นเจ้าของกับ Toyota Camry เลยนะ 649,000 บาท ราคานี้จัดไฟแนนซ์ได้เครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ และเรามีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนานสูงสุดเลยนะคะ ถึง 4 ปี แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศค่ะ ใครสนใจต้องรีบคว้าเลยนะคะสำหรับราคาสุดพิเศษแบบนี้ค่ะ โทรมาได้เลยกับหมายเลขโทรศัพท์ 083-777-7747 และ 083-777-7757 ค่ะ หรือว่าจะเป็นสื่อออนไลน์ต่างๆของเรามีทั้ง Facebook Line TikTok Instagram เว็บไซต์ YouTube นะคะ หลากหลายช่องทางการติดต่อเลย แล้วก็เข้ามาชมตัวรถจริงได้เลย ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ของเราเปิดให้บริการทุกวันค่ะ อยากให้คุณได้มาชมกับตัวรถจริงนะคะ เพราะว่ารถราคาถูกมากนะคะ แต่บอกก่อนนะว่ารถราคาถูกขนาดนี้นะคะ รถของเรานี่เป็นบอดี้โครงสร้างเดิมเลยนะ ไม่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน 100%แล้วก็สภาพยังดูใหม่พร้อมใช้งานทั้งภายนอกและภายในเลยค่ะ ราคานี้ใครสนใจต้องรีบจับจองเป็นเจ้าของบอกเลยว่ามาไวไปไวอย่างแน่นอนค่ะ และเจอกันได้ใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้หมดหน้าที่อีกแล้วต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Visit, I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?